ณเดชน์ทำอะไรกิน
แกงผักกาด
ผักกาดจอ
แกงผักกาดจอ
เก่งมากนี่เรียบร้อยเด็ดเรียบร้อยแล้ว
แกงผักกาดจอ
อะไรนะ
ผักกาดจอ
ผักกาดจอทางนู้นบอกว่าอะไร
ผักกาดจ้อน
ทางนู้นบอกจอผักกาด
เออจอผักกาด
เออ
เออทางโน้นก็ว่าที่ว่าจอผักกาด
เออทางนู้นเขาว่าจอผักกาดเนาะ
เออเรา
อันนี้ไม่ช่วยณเดชน์ทำเหรอ แม่ไม่ช่วยณเดชน์ทำเหรอไม่คิดจะช่วยณเดชน์เหรอเนี่ย อืมลุกมาช่วยเขาก็ได้เออเห็นไหมเนี่ย เก่งนะเดชน์เก่งนะเออพี่จอนเป็นกำลังใจให้ณเดชน์ ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ณเดชน์ด้วยเลยมาดูณเดชน์ทำกับข้าวกันนี่ เออดูณเดชน์ทำกับข้าวกันแล้ว นี่วิถีชีวิตของณเดชน์เขาแหละแน่มุมเนี้ยมุมของเขา นะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยกันแดด Perfect เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกมีคอลลาเจน อัลฟาอาร์บูตินและไฮยาลูรอนใครที่มีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำและลบรอยดำได้ใช้ตัวนี้เลยจ้าแป๊บ อ่า อ่า
ไปยิบห้าให้หน่อยดิ เนี่ยเนี่ย เนี่ยกระปุกปลาร้า ยิบให้กัน เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
แม่
ยิบกระปุกปลาร้าให้กันลูก
ไปหยิบกระปุกปลาร้าให้ณเดชน์หน่อย
ไป ยิบกระปุกปลาร้าให้กัน
ดูสิดูสิว่าจะไปไหม
เฮ้ย เอามาเลย มาเลยในทำแกกินเลย นี่ทำแกกิน
เวลาเวลาณเดชน์ใช้เขาอย่างนี้เขาทำไหมเขาไม่ทำ
ไม่ทำ
ไม่ทำมาเดี๋ยวช่วยให้ช่วยไหม
เอากระปุกปลาร้ามา
แม่ณเดชน์อยากฝึกเขาใช่ป่ะ
เออ
อันนี้ก็จะปลุกปลาร้าใช่ไหม ปลุกปลาร้า เนี่ยเวลาณเดชน์ทำก็อย่างนี้อันนี้ไม่ช่วยนะต้องการให้ณเดชน์หนึ่งให้ณเดชน์ได้ ออกกำลังกายนะ ได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วก็ได้กินอาหารที่เขาชอบเขาอยากทำ พี่จอนไม่ช่วย อย่าดราม่าเด้อว่าทำไมพี่จอนไม่ช่วยณเดชน์ อ่ะให้ณเดชน์ทำเองณเดชน์เนาะ
เดี๋ยวทำเอง
อืม
มันทำมันไม่เหมือนกันไม่ใช่เหมือนไอ้นี่กัน
อืมไม่บางคนอาจจะบอกว่าไม่ดุลรถไม่ช่วยดุลรถไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีดราม่าไงยืนถ่ายอยู่นั่นแหละไม่ช่วยเขา คือณเดชน์อะพี่จอนน่ะทำให้เขากินบ่อยแล้วซื้อให้เขากินบ่อยเขาไม่อยากทำเขาอยากเคลื่อนไหวตัวเองเขาอยากไปไหนด้วยตัวเองเขาอยากมีความสุข เขาอยากทำแบบนี้ นี่คือปลาร้า ใส่อย่างนี้เลยเหรอเด็ด
เออ
แล้วไฟติดยังล่ะ
ยัง
ยังไม่ได้เสียบ
ยังเดี๋ยวเจ็บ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 
อือหือ น่ากินเนาะ แค่กินก็น่ากินแล้ว นี่ณเดชน์ทำกินคนเดียวใช่ป่ะ
ทำกินคนเดียว
เลอ
ทำกินเอง
อื มอ่ะแล้วคนข้างหลังก็ไม่กินด้วยงั้นน่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
เลอ คนข้างหลังนะเขา เอ๊ะเขาใช่คนหรือเปล่าณเดชน์ เขาใช่คนไหมน่ะ
หุ่น
หุ่นขี้ผึ้งเหรอ
เออใช่
เออ เอ๊ะแต่หน้าเขาเหมือนยายสาเนี่ยณเดชน์รู้จักยายสาไหม
เออ
ยายสาที่อยู่อ่าวนางอ่ะ
เออเออเออ
เคยเอาให้ณเดชน์ดูใช่ป่ะ
เออใช่
เอ๊ะเพลงเขาร้องยังไงวะ เพลงยายสาเขาร้องไงวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ยืนรอความหวังกับท้องทะเลที่ว่างเปล่า คล้ายๆอ่ะแต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นยายสานั่งไงอันนั้นเขายืน อ่ะ เป็นกำลังใจให้ณเดชน์ อืมอยากดูตอนผัดอ่ะเดี๋ยว stop ก่อนนะเดี๋ยวมาดูอีกทีตอนผัดเอาอะไรบอกเอาอะไรบอก เอาอะไรเดี๋ยวหยิบให้
กิน กินกินกิน
ชิ้นอยู่ที่ตัวเองแล้วอ่าอ่าใส่ชิ้นหมูก่อนหั่นยัง
นะ
ไม่หั่นนะต้มไปงั้นเลยใช่ป่ะ
ไม่ต้องหั่นมัน
อ่าหั่นนะเขียงของเขาอยู่ใกล้ๆ
ล้างก่อน
อืมณเดชน์เขาเก่งไงเขาต้องลงต้องล้างเขามีน้ำล้างล้างล้างตรงนี้เลยเนาะ
ล้างตรงนี้เลย
ใกล้ดี
อืม
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเช้ามาเราก็ทำความสะอาดให้ มุดขึ้นเดี๋ยวเราก็เอาน้ำล้างให้ หั่นชิ้นหมู อุ้ยเยี่ยกระติก เอออันนี้คือหั่นชิ้นหมู เอ๊ะถ้าคนข้างหลังเขาช่วยอะไรบ้างก็คงดีๆเนาะแต่เขาไม่เขาไม่ช่วยอะไรเลยอะเนาะ
ดีดิ ขนาดคอยยิบกับปุ๊กปลาร้าให้ยังไม่เอาเลยนะ
อืม เอาอย่างเดียวก็อะไรนะ ก็ไฟ
กาไฟบุรี
เออเอาแค่นั้นเนาะ
เออซิก้าซิก้า
ซิกะซิกะ
เออ
อืม
กาไฟกับซิก้า
อืมอย่างเดียวเลยล่ะ
อืม ถ้าว่าซิก้าบางคนเขาไม่รู้เรื่อง
อืม ซิกาซิกา
ถ้าบางคนไม่รู้ อืม บางคนเขาบางคนเขารู้บางคนเขาไม่รู้
อี เอ ไอ อะมันรู้
นะ
อี เอ ไอ TikTok อะ
เออ ถ้าซิก้าเนี่ยพอมันมันมาทาง ภาษาอีสานแล้ว
เอ๊ะคนข้างหลังนะเขาทำกับข้าวเป็นบ้างไหมเนาะณเดชน์ คนข้างหลังก็ทำกับข้าวเป็นบ้างไหม
ถ้าเด็กก่อนนี่แกทำเก่งนะ
จริงดิ
เออ
อืมเมื่อก่อนเป็นทุกอย่างอะเนาะ
โอ้ทุกอย่าง
แล้วเดี๋ยวนี้
สักกระเบือจะเดินรบอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวนี้นั่งเป็นอย่างเดียวเนาะ
เออเดี๋ยวนี้ก็นั่งเป็นไอ้นี่ละเป็นพระพระอุไอ้พระอิฐพระปูนไปละ
อืม พระอิฐพระปูนไปแล้ว
อ่า
อืม แต่เมื่อก่อนนะเดินเก่งอะเนาะ
โอ้ แต่ก่อนในเรือนไม่ทันก็แล้วกันเลย
เออ เดินแคทวอล์กเดินรันเวย์อะไรเลาะหลายรอบเลยเนาะ
เออ
เสียบปลั๊ก
ปาก
มาเดี๋ยวเสียบให้มา เสียบให้ เปิดแล้วนะเสียบแล้วนะ
เออเสร็จเลย
อ่ะแต่ว่าอะไรนะ แต่บอกอย่าเสียบ
ปากเสียบอ่ะ
อ๋อปลั๊กเสียบ
เออ
เริ่มเริ่มเริ่ม
อ๋อเพราะว่าเขาเสียบปากมันว่าปากเสียบมัน
เออเออเริ่มมีสนทนาโต้ตอบตั้งแต่ไอ้กินยากระปุกนั้นไปอะดีเนาะเด็ดเนาะ
เออดี
ตั้งแต่ฉีดสเปรย์หมอนกับ กินยาไอ้ของ Shining Lab พอดีเนาะ
เออ
อืม อันนั้นอะไรอะผงผงผงนัว
ผงนัว
อ่ะ สรุปแล้วไม่ต้องรอลุ้นหรอกยาวสรุปแล้วก็คือเดี๋ยวจะเอาผักกาดอันนี้ใส่ใส่ในนี้
เออถ้าน้ำเดือดแล้วก็ผักกาด
เอ่อ
ลง
ลงแล้วก็ปรุงแล้วก็กินข้าว
ใช่
จบนะแต่ว่าคนข้างหลังก็ไม่กินเนาะ
นะแค่นั้น
เออเอออ่ะบ๊ายบายนะเด็ด
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเออ
บ๊ายบายอีกทีทุกท่าน
บ๊ายบาย เอ ซี ทุกท่านคนข้างหลังเขาไม่กินอยู่แล้วเนาะเออนั่นน่ะเขาหยิบของเขาแล้วนะอาหารอาหารหลักของเขา <laughs> บ๊ายบายครับ